ถ้าองค์กรดีและแข็งแรง คนที่ลาออกจะเป็นคนอ่อนแอที่สุด แต่องค์กรแย่และอ่อนแอ คนที่ออกจะเป็นคนที่ดีและแข็งแกร่งที่สุด เหวยเจีย Co-founder และ CEO ของบริษัทขนส่งพัสดุชื่อดัง
Connect to the community with content คมความคิดที่ 96.5 FM Thinkingradio เชื่อมต่อคุณสู่โลกแห่งข่าวสารที่ไม่หยุดหมุน
96.5 FM Thinkingradio คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ค้นทุกความคิด เข็มทิศสู่ความสำเร็จ ผลิตโดย บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe บน YouTube ช่อง Thinkingradio จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์และไฮไลท์เด็ดๆ
ในชีวิตคุณอาจจะอยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในที่ที่คุณไม่เคยไป ไปพิชิตยอดเขา หรือสัมผัสบรรยากาศในที่ที่คุณไม่เคยเจอ แต่รู้ไหมครับ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่พาเราไปได้ทุกที่ เชื่อมต่อทุกสิ่งที่คุณอยากจะสัมผัส นั่นคือความรู้ Thinkingradio Connect to the community with content เชื่อมต่อคุณสู่โลกกว้าง วิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อเปิดมุมมองใหม่ สร้างองค์ความรู้ฝ่าวิกฤตในทุกมิติ Thinkingradio เชื่อมต่อคุณแล้วทุกแพลตฟอร์ม
สื่อสารแบบไหนธุรกิจไปต่อ ถ้ารู้จักโปรโมทเป็นกับหลักสูตร PR Trend 2025 อบรม 31 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคมนี้ ประชาสัมพันธ์ยุคใหม่ Marketing 6.0 เทคนิคสื่อสารกับสื่อมวลชน ทักษะเพื่อธุรกิจแห่งอนาคต สอบถามได้ที่ Facebook หรือ Line @MCOT Academy ค่าธรรมเนียมเพียง 6,955 บาท รับจำนวนจำกัดโทร 022016036 ห้ามพลาด
หนึ่งแห่งในไทยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลก เรื่องความงดงามไม่ต้องพูดถึง และเราอยากพาคุณไป ในกิจกรรม เที่ยวฟินถิ่นมรดกโลก เส้นทางกรุงเทพ อุทัยธานี กำแพงเพชร สุโขทัย นครสวรรค์ ตะลุยท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ อินกับความงดงามในอดีต ฟิน กับกิจกรรมแบบครบรส ทั้งชมศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ชมความงดงามของวัดพระแก้ว ณ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร สักการะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ชมสุดยอดหัตถกรรมโบราณ ผ้าทอไทยพวน เวิร์กช็อปการพิมพ์พระ พาคุณไปล่องเรือแม่น้ำสแกกรัง ชมความงดงาม และวิถีชีวิตบนเรือนแพ และเช็คอินที่พาสาร ต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา แลนด์มาร์คแห่งนครสวรรค์ เคลียร์คิวไว้เลย 16-18 สิงหาคมนี้ จองและขอโปรแกรมการท่องเที่ยวได้ที่ Line @thinkingradio รีบหน่อย ใกล้เต็มแล้ว
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe บน YouTube ช่อง Thinkingradio จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์และไฮไลท์เด็ดๆ Thinking Connect เฟ้นหาไอเดียใหม่ๆ ให้ธุรกิจคุณ ช่วง SME 4 ภาค โดยอริสราประดิษฐ์สุวรรณ
สนับสนุนโดยบีทาเก้นชาหมักคอมบูชา มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตที่ช่วยย่อยอาหารและบรรเทาอาการกรดไหลย้อน
ต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ Thinking Connect ค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ พบกับโบค่ะอลิสราปริศวรรณมาดูแลคุณผู้ฟังในช่วงของเที่ยงครึ่งทุกๆวันเสาร์นะคะพาผู้ฟังไปพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเหล่า SME เหล่าผู้ประกอบการรายย่อย เหล่าเกษตรกรต่างๆรวมไปถึงเรียกก็เป็น สตาร์ทอัพต่างๆที่ต้องผ่านเส้นทางเดินทางมาอย่างค่อนข้างอาจจะไม่ได้แบบสำเร็จในทันทีหรอกแต่ว่าผ่านเส้นทางมาอย่างน่าสนใจค่ะแล้วก็ในวันนี้เองบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากจุดเล็กๆที่เป็น pain point ของตัวเองและสามารถแก้ pain point แล้วจนมาทำเป็นธุรกิจได้เนี่ย มันน่าสนใจมากว่าเขาคิดอะไรกันอยู่แล้วมันต่อยอดมาถึงธุรกิจได้ยังไงแล้วบนเส้นทางของท่ามกลางการแข่งขันที่เยอะแยะมากมายเนี่ย เขามีการวางแผนกันยังไงบ้างเราจะไปพูดคุยกันละค่ะกับคุณสุพิศราโกศลพฤทธิ์ค่ะเป็น co-founder ของแบรนด์ยาดมกลิ่นกาแฟแบรนด์ที่ชื่อว่าดมตะ ทำไมถึงชื่อดมตะแล้วมันคืออะไรเราไปพูดคุยกันค่ะอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสุพิศราต้องบอกว่าเอ้ยแค่ชื่อของตัวแบรนด์เนี่ยก็น่าสนใจแล้วดมตะมาจากไหนคะ
ดมตะเนี่ยที่จริงเป็นภาษาใต้ค่ะแบบถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยดมตะจะเหมือนแปลว่าลองดมดูสิ
อ่ามันก็
ประมาณนี้เหมือนเชิญชวนแบบทุกคนมาลองดมดูก่อนนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
<laughs> ตรงตัวเลยเนอะมันก็เป็นการแบบเอาล่ะเชิญชวนมาดมยาดมของเราสิ <laughs> แต่จริง่ๆแล้วถ้าพูดถึงชื่อแบรนด์อะย้อนกลับไปก่อนว่ากว่าจะมาถึงชื่อแบรนด์อะจริงๆตัวยาดม
ใช
กลิ่นกาแฟด้วยเรามันเริ่มต้นมาจากไหนยังไงคะ
จุดเริ่มต้นของ การมาเป็นยาดมเนี่ยคือมันมาจากโปรเจกต์จบที่เสนออาจารย์ในมหาวิทยาลัยแล้วอาจารย์ก็มองว่าโปรเจกต์นี้มันอาจจะใหญ่เกินไปนะลองแบบเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บโปรเจกต์นี้ไว้ในใจแล้วก็พอเรียนจบเนี่ยก็ได้หยิบ มาทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมตอนนั้นเลยตอนที่เราเตรียมที่จะทำเป็นโปรเจกต์ในการจะจบได้เนี่ยตอนนั้นคิดอะไรอยู่ถึงออกมาเป็นแบรนด์ยาดมอะคะเพราะจริงๆแบบโอ้แบรนด์ยาดมเนี่ยในท้องตลาดมันเยอะมากเนาะ
อืมคือตอนนั้นเนี่ย เหมือนเวลาที่เราเข้าห้องสอบเนาะหรือว่าเราแบบมีการประชุมคุยงานหรือว่าทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นห้องสมุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถที่จะเอากาแฟเข้าไปดื่มได้ เราก็เลย คิดวิธีการแก้ปัญหาว่ามันจะมีอย่างอื่นไหมนะที่แบบว่านอกจาก ยาดมธรรมดาที่มันจะช่วยให้เราสดชื่นได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เลยออกมาเป็นยาดมนี่แหละแต่ว่าเป็นกลิ่นกาแฟเพราะว่าคือเราไปดื่มกาแฟในห้องสมุดหรือว่าในแบบสถานที่ที่เขาห้ามนำเครื่องดื่มเข้าไปก็ยากเนาะ
ใช่ ใช
ฉะนั้น่อันนี้แหละยาดมเป็นทางออก <laughs> โดยเฉพาะยาดมกลิ่นกาแฟซึ่งจริงๆในท้องตลาดนะตอนนั้นมันมีไหมคะ
ตอนนั้นจริงๆกลิ่นกาแฟเนี่ยยังไม่มีค่ะยังไม่มีเลยแต่ว่าที่เราหยิบยกกลิ่นกาแฟขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นภาพจำของคนไทยเนาะระหว่างยาดมกาแฟที่จะทำให้เราแบบสดชื่นตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบหลักๆเลยเราก็เลยคิดว่าเราจะเอาสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานกันยังไงได้บ้าง มา create ยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันออกมาเป็นตัว
อืม
product ที่สร้างสรรค์อีกตัวหนึ่ง
อืมอันนั้นคือจุดเริ่มต้นเนาะแต่ว่าเอาล่ะพอมันรู้สึกว่าอาจารย์บอกว่ามันใหญ่ไปเราเก็บไปก่อนแล้วพอนานหนึ่งเราอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ย เราเอาตัวเนี้ยขึ้นมาตอนนั้นเรารวมตัวกันหลายคนไหมคะ
อา ไม่ค่ะตอนนั้นที่เริ่มก็คือมีแค่เพื่อน1คนแล้วก็แฟนตอนมหาวิทยาลัยที่เรียนด้วยกันมาร่วมกันทำค่ะอีกคนหนึ่งก็รวมกันเป็น3คนแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ พอเริ่มต้นสามคนปุ๊บเอาล่ะเราจะหยิบอีตัว โปรเจกต์อันเนี้ยมาทำจริงจังกันแล้วตอนนั้น เราเริ่มต้นกันยังไงจากตอนแรกเอาเพิ่งจบมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจบหรือยังตอนนั้นยังจบแล้วใช่ไหมคะถึงได้หยิบมาทำต่อ
ใช่ค่ะตอนนั้นก็คือจบแล้วก็คือเราไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหนเลยก็คือพอจบปุ๊บรับปริญญาปุ๊บได้ใบเกรดปุ๊บอะเริ่มเลยลงมือเลยใช่
อืมเป็นยังไงบ้างเริ่มยังไงบ้าง
ก็คือ เริ่มต้นจากที่เราลงpitching ของมหาวิทยาลัยของนักศึกษาจบใหม่ไม่เกิน5ปีในการมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้รับทุนสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จำนวนเงิน100,000บาทเพื่อลงมา
ค่ะ
ทดลองที่จะ test ตลาดจริงๆ ใช่ค่ะ
ค่ะอะพอเราเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเราเริ่มต้นยังไงบ้างในการมาเริ่ม test ตลาดเริ่มสร้างแบรนด์เริ่มเราเริ่มจากอะไรยังไงบ้างคะลองลำดับขั้นตอนให้ดูเลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ คือช่วงนั้นเนี่ย จะต้องบอกก่อนว่ากลิ่นกาแฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ทำยาก
อืม
คือยากเลยแหละ คือแบบมันจะต้องใช้แบบพวกอะไรนะเขาเรียกความรู้ทางด้านเคมีเลยนะเออ
อาๆ
แต่ว่าเราอะไม่ได้จบทางด้านนี้มาไง มันก็อาจจะยากนิดหนึ่งที่แบบว่าจะต้องมานั่งหาอ่านงานวิจัยต่างๆว่า
ค่ะ
กลิ่นกาแฟเนี่ยนอกจากการดื่มแล้วเนี่ย การดมกลิ่นเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้าง เราจะต้องมานั่งอ่านวิจัยเป็นสิบๆเล่ม แล้วก็หลังจากอ่านงานวิจัยแล้วเนี่ยเราจะต้องเอางานวิจัยเนี่ยไปพิสูจน์ว่ามันคือความจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
มันทำให้กว่าเราจะเริ่มออก product มาจริงๆเนี่ยคือใช้เวลาไปกว่า2ปีเลยในการทำ develop หลังบ้าน
ค่ะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนที่แบบต้องอ่านงานวิจัยต้องเอางานวิจัยนั้นไปทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆตอนนั้นมีท้อบ้างไหมคะว่าไม่เอาละเลิกละยากเหลือเกินอย่างนี้มีไหมคะ
ก็มีบ้างแต่ว่าคิดว่ามันจะทำได้ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้มันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้คิดไว้อย่างนี้ก็คือไฟแรงมากช่วงนั้น
<chuckles>
<chuckles> ก็
แล้วอย่างนั้นจากนั้นทำไงต่อพอเราเริ่มละทดลองเอ้ยเราเริ่มอ่านงานวิจัยเสร็จเอามาจากแปลจากงานวิจัยให้มันเป็นของจริงได้เนี่ยตอนนั้นเราต้องทำยังไงบ้างไปปรึกษาใครหรือว่าไปโคกับใครบ้างไหมคะ
อาใช่ค่ะช่วงนั้นก็มีปรึกษาอาจารย์ทางเคมีปิโตรเลียมของทางจุฬาค่ะเป็นที่ปรึกษาของเราแล้วทีนี้ก็ เรียนรู้เหมือนกับให้เขามาเป็นที่ปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้สูตรในการสกัดมาคือได้สูตรเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่าจะจบตรงที่สูตรนะคะคือเครื่องในประเทศไทยเนี่ยหายากมาก
ค่ะ
หลายๆหลายๆเขาเรียกหลายๆแบบโรงงานที่เป็นเอกชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปิดตัวไปเยอะแล้ว พูดกันอย่างนี้เลยว่าเครื่องตัวนี้คือใช่โดนปิดตัวไปเยอะแล้วเหมือนแบบราคาค่อนข้างสูงด้วยต้นทุนค่อนข้างสูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหายากนิดหนึ่งแต่ว่าเราก็ได้เครื่องจาก
<chuckles>
โคกับภาครัฐของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เป็นโรงงานต้นแบบอะค่ะใช่ก็ได้เครื่องตัวนี้มา
ค่ะ
ก็ สกัดกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้ได้เป็น Essential Oil กาแฟออกมาโดยใช้สูตรของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ คือนอกจาก
ต้องบอกว่ามัน
ใช่นอกจากสูตรแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องลงพื้นที่ไปหาเมล็ดกาแฟไปคุยกับเกษตรกรด้วยนะคะที่จะเลือกเมล็ดกาแฟมาสกัดเราไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ กาแฟตัวไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่เลยมันต้องล
เมล็ดอะไรก็ได้ ใช่ ใช่
งไปถึงขั้นแบบเหมือนเราจะทำกาแฟจริงๆเลยถูกไหม
ใช่ๆเราต้องลงไปคุยกับเขาเลยว่าเมล็ดกาแฟชนิดเนี้ย process มายังไงมีกลิ่นยังไง แบบ การดูแลของเขาอะเป็นยังไงเราจะต้องลงแบบลึกมากเพื่อให้กลิ่นกาแฟที่สกัดออกมาเนี่ย มันเทียบกับเหมือนอย่างเช่นเป็นแบบ wash process อย่างเงี้ยค่ะกลิ่นของกาแฟเขาก็จะออกแบบ
ค่ะ
นุ่มๆสะอาดๆแบบหอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
มันก็จะมีหลาย process มาก เป็น process น้ำผึ้งบ้าง เป็น process อื่นๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องลงไปดูไปเลือกเอง กับเกษตรกร
โห ต้องเรียกว่าแบบพิถีพิถันกันตั้งแต่ต้นต้นเรื่องต้นน้ำเลยตั้งแต่ลงไปในพื้นที่คุยเกษตรกรเรื่องของเมล็ดกาแฟ เนาะจนกระทั่งนำเมล็ดกาแฟนั้นน่ะมาสกัดมาจนมาเป็น oil มาเป็นยาดมได้เนี่ย โอ้มันไม่ใช่แบบวันสองวันเลยเนาะมันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ๆก็นิดหนึ่งก็ลำบากอยู่แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการ test ตลาด โดยการ test ตลาดของเราเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันเป็น product ใหม่อะในการทำการตลาดอะมันก็จะยากถูกไหมเพราะว่ามันไม่เคยมีในตลาดมาก่อน
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยเราก็จะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าก่อนที่จะมี product มาวางขาย
อืมเราทำยังไงตอนนั้น
อืม ตอนนั้นเนี่ยเราสร้างGoogle Form ขึ้นมาแล้วก็ แชร์ลิงก์ Google Form เนี่ยไปให้ลูกค้าของเราเหมือนลูกค้าของเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์ลิงก์ไปให้เขาแล้วก็ให้เขาเนี่ยช่วยทำแบบสอบถามว่าถ้าจะมียาดมตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันควรจะมีสีอะไรมันควรจะมีกลิ่นอะไร มันควรจะมีหน้าตายังไงมันควรจะมีราคาเท่าไรใช่ แล้วทีนี้วันหนึ่งที่ product เราออกมาแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าตรงนั้นน่ะจะกลับมาหาเราเพราะเขารู้สึกว่าเขาอะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจกับแบรนด์ของเรา อา ประมาณนี้ค่ะ
ทีเนี้ยคำว่าลูกค้านี่แหละเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าเรายังไงคะเรามองว่าใครจะมาเป็นลูกค้าเราเราถึงได้กระจายอีตัว ที่แบบสอบถามไปให้เขาอะค่ะ
กลุ่มลูกค้าของเราตอนนั้นจะเป็นกลุ่มคนที่ Coffee Lover แบบ ดื่มกาแฟ Special อยู่แล้วก็คือเขาจะมีความรู้ทางด้านกาแฟอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกลิ่นที่เราสกัดออกมาเนี่ยเขาจะต้องรู้แน่ๆแล้วว่า1มันไม่เหมือนในตลาดแน่นอนมันหอมเหมือนตอนที่เขาบดกาแฟแบบดริปกาแฟกันทุกวันแน่นอนเขาจะเข้าใจเรามากที่สุด
อืม อืมเราไปหาลูกค้าจากนี้มาจากไหนคะแบบนี้จากไหน
จะมีเขาเรียก community ของ Coffee Lover อยู่ค่ะใช่แล้วก็เข้าไปคุยกับเขาตรงนั้น
อืม ค่ะโอ้ก็ถือแบบเรียกว่าเป็นเป้ากลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเนาะคือตรงมากๆกับผลิตภัณฑ์ของเราพอเราสำรวจแล้วเราออกไปทดลองตลาดแล้วเป็นยังไงบ้างตอนแรกครั้งแรกเลยคือไปจำได้ไหมว่าไปทดลองที่ไหน
ครั้งแรกเลยเนี่ยไปออกงาน Thailand Coffee Fest
อ่า
เป็นแบบ หลังโควิดเลยหลังจากที่เราซุ่มทำกันมาช่วงโควิด แล้วพอโควิดซาลงปุ๊บเขามีการแบบออกบูธกันเราก็ไปออกด้วยกับงานนี้เลยค่ะเริ่มต้นที่
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
งานนี้เลย ตอนนั้นเนี่ย พูดตรงๆว่า นอกจากกลิ่นยังยากแล้วเนี่ยตัว product ก็ยากเหมือนกันคือก่อนอาทิตย์คือก่อนที่จะออกงาน2อาทิตย์เนี่ยเรายังไม่มี product ไปขายลูกค้าเลยจริงๆเพราะว่ามันผลิตไม่ได้ในเขาเรียกใน
อ๋อ
volume ที่ต่ำ
อ๋อคือแหมจะผลิตสักเป็นไงอะร้อยร้อยหนึ่งเขาคงไม่ผลิตให้เราไหมเออ
อา ใช่ ใช่คือแบบพอต้องการแบบ200ชิ้น500ชิ้นไม่มีโรงงานไหนทำให้เราได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
อืมใช่
มันต้องสั่งจำนวนมากขนาดไหนตอนนั้นที่เขาแบบขั้นต่ำของเขาเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นพันเป็นหมื่นชิ้นขึ้นไปแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราแค่ต้องการที่จะ test ตลาดเล็กๆเองว่ามันจะไปต่อได้ไหมทีเนี้ย
อืม
เราก็มีเพื่อนที่เรียนสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถที่จะขึ้น
ค่ะ
3D ได้แล้วก็นั่งปริ้น 3D กันทั้งวันทั้งคืนเลย
โอ้โห
ใช่
ก็คือต้องทำเองแทบจะทุกขั้นตอนเลยเนาะโอ
ใช่ค่ะ ใช่แทบ
้
คือปริ้นอะคือจะต้องแบบได้ไฟล์ให้จ้างคนออกแบบแบบเขียนไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งปริ้น 3D กันจนวันงานเพิ่งจะได้แค่ล็อตแค่100ชิ้น ตอนนั้นน่ะเสร็จไม่ทันด้วยเพิ่งจะแบบวันแรกที่เปิดงานออกบูธแบบมาแค่100ชิ้นเอาละทีนี้ ก็ยังไม่ทันที่จะแบบหมดวันเลยของก็หมดแล้ว
อืมทำยังไงตอนนั้น
ทีนี้เราจะต้องเปิด Pre-order หน้างานตรงนั้นเลยว่าแบบ
เออ โอ้โห
อาใช่แบบคุณลูกค้าแบบรบกวนรออีกสัก2-3วันนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบจองไว้ก่อนได้ ใช่ตอนนั้นเราทำกันอย่างนั้นเลย
เป็นงานแรกเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า บางมันยังไม่พร้อมมากเนาะแต่ว่าเราก็เอาล่ะเราก็สามารถแก้สถานการณ์ไปในการให้เขาแบบ pre-order กันไปก่อนแล้วหลังจากวันนั้นเป็นยังไงบ้างเราต้องกลับมาทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากวันนั้นเนี่ยก็ยังมีลูกค้าที่แบบว่าสั่งกันเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่า ของมันหมดสต็อกไปแล้ว
อืม
จริงๆแล้วก็ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะเรา พูดตรงๆว่าเราเตรียมการตลาดมาดีมากเราแค่ต้องการมา test ตลาดว่ามันไปต่อได้ไหมเราก็เลยเตรียมในเรื่องเนี้ยค่อนข้าง พอสมควรแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วอะคือตลาดมันดีมันดีมากแล้วมันเป็นที่ต้องการมากณตอนนั้น แต่ว่าสินค้าเราอะ ไม่พอขายเราผลิตให้ไม่ทันแล้วกลับมาเราก็ต้องมานั่งทำการบ้านทบทวนว่า กระบอกมันจะเป็นยังไงได้บ้างแล้วทีเนี้ยมันจะมีโรงงานไหนที่แบบว่า
อ๋อ
volume ต่ำๆไว้ก่อนเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนแบบบ้างอาจจะมีอะไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมานั่งคิดมาแก้ปัญหาใช้เวลาประมาณ3เดือน
ค่ะ โอ้ คือณตอนนั้นเองก็ยังไม่มีของออกมาเลยถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ คือลูกค้าก็ทักเรามาเรื่อยๆเราก็บอกว่าเออรอก่อนนะคือตอนเนี้ยไม่มีจริงๆคือหมดแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะอีกประมาณ3เดือนก็เลยได้ผลิตเป็นตัวกระบอกยาดมออกมา
3เดือนแล้วกลุ่มลูกค้าเขายังรออยู่ไหมคะ
มีส่วนหนึ่งที่รอและมีส่วนหนึ่งที่ไม่รอแล้วด้วยใช่มันเป็นประสบการณ์ของเราเลยว่าอย่าทำการตลาดก่อนที่จะมีสินค้า <chuckles>
จริงมันคือความณตอนนั้นน่ะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ๆตอนนั้นแบบ
อืม
แค่แบบขายหมด แค่ที่เราเตรียมเราก็รู้สึกแบบ happy มากๆแล้วไม่คิดว่าจะยอดขายแบบพุ่งกระฉูดขนาดนั้น
เออซึ่งมันทำให้เรากลับมาคิดได้ว่าเอาล่ะถ้าเราจะต้องทำอะไรแบบนั้นอีกเราอาจจะต้องมีของพร้อมอยู่แล้วถูกไหมคะ อาจจะ
ใช่ค่ะ
การตลาดก็ดีแหละส่วนหนึ่งที่เราสามารถแบบเอาให้เรากระจายเรื่องของความเป็นที่รู้จักไปก่อนแต่ว่าความพร้อมหลังบ้านเองก็ต้องมีความพร้อมเหมือนกันนี่ถือว่าเป็นบทเรียนเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นประสบการณ์แรกที่เจอเลยตั้งแต่พอลงตลาดมาปุ๊บได้รับประสบการณ์เลยทันที
<chuckles> หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างหลังจาก3เดือนที่เราสินค้าออกไปล็อตแรกออกไปแล้ว
ทีนี้ก็เริ่มสบายขึ้นแล้วก็
อืม
ลูกค้าสั่งได้ล็อตแรกก็2,000ชิ้น ก็คือโอเคแล้วก็คือเริ่ม
ค่ะ
เริ่ม stable เริ่มแบบไปเรื่อยๆแล้วเริ่มแบบทีนี้เราก็มีเวลามาแบบทำอย่างอื่นมากขึ้น
ค่ะ
ดูเรื่องระบบอื่นๆ
เราพัฒนา ระบบพัฒนาระบบหรือว่าพัฒนาสินค้าเราไปมากน้อยแบบไหนยังไงไหมคะหลังจากที่เราเริ่มขายแบบโฟลว์มากขึ้นแล้วอะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หันมาผลิต product ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นหลังจากที่สกัดกาแฟเมล็ดกาแฟเนี่ยมันก็จะมีกากกาแฟออกมาด้วยแต่กากกาแฟตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกับกากกาแฟที่เราชง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบที่เรากินกันอะแบบเวลาสกัด
อ่าไม่ใช่เป็นกากกาแฟที่แบบว่าพอทำกาแฟเสร็จแล้วต้องแบบเคาะทิ้งเททิ้งแบบนี้อ่า
อาใช่ๆๆมันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นกากกาแฟที่ผ่านคาร์บอนไดออกไซด์มาเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีการผ่านน้ำมามันจะไม่ขึ้นราแล้วมันก็จะให้กลิ่นหอมมากกว่ากากกาแฟทั่วไปด้วย
อื ม
เราก็เลยหยิบ product ตัวเนี้ยที่เป็นกากกาแฟจากที่เราสกัดเนี่ยมาเป็นถุงหอมวางไว้ในรถบนโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
ก็คือใครที่ชอบกลิ่นกาแฟเนี่ยนอกจากเอาเป็นยาดมแล้วเนี่ยสามารถเอาไปแขวนตามบ้านในรถหรือเป็นแบบในตู้อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะได้หมดเลยเราก็ พอเป็นกลิ่นกาแฟปุ๊บทีนี้ลูกค้าก็เริ่มเรียกร้องว่าเอ๊ะมีกลิ่นชาบ้างไหม
อ๋อ
อยากได้กลิ่นชาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยปกติอะทานชานะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอะ มีเวลาคิด product ใหม่แล้วก็เลยเพิ่มเป็นกลิ่นชาออกมาเป็นชาข้าวหอมมะลิค่ะกับ ชาส้มยูสุ
โอ
ใช่
้
ตอนนี้ก็เลยเป็นตัวชาที่แบบว่า ยอดจะค่อนข้าง
กระบวนการ กระบวนการเราเหมือนกันไหมคือเราต้องลงไปดูชาใบชาอะไรอย่างนี้เหมือนกันไหม
เหมือนคือคล้ายๆก็คือเราจะต้องลงไปไล่ชาเหมือนกันแล้วก็ไปเลือกเหมือนกันว่าจะเอาชาแบบไหนจะเอาชาแบบใบชายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาอบกับ
อา
Essential Oil อีกทีหนึ่งเพื่อให้กลิ่นเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น
โอ้โฮแบบว่ากระบวนการก็คือเหมือนกับที่เราทำเรื่องของกาแฟมาเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าขยายเป็นชาเป็นยูสุเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
มีอีกไหมสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ไหม
สตรอเบอรี่จะมีในกาแฟค่ะกลิ่นกาแฟสตรอเบอรี่
อ๋อ
ใช่
โอ้โฮตอนนี้ก็เริ่มมี product เยอะมากขึ้นเนาะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างพอมีตัวชามียูสุเข้ามาเนี่ย
โอเคเลย คือผลตอบรับค่อนข้างที่จะโอเคจนแบบยอดขายตอนนี้น่าจะแซงกาแฟไปแล้วด้วย เพราะว่ากลิ่นชา
โอ้โฮเพราะคนจะชอบเนาะเออ
ใช่กลิ่นชามันจะเหมือนแบบ เบาๆสบายๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนที่ชอบดมพวกแบบใบชาหอมๆเวลาดื่มชาอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นเรามันออร์แกนิกเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีพวกความเย็นเมนทอสพิมเสนมาผสมคนที่ชอบกลิ่นเบาๆเนี่ยจะชอบมาก
อืมดมตากของเรานี่เดินทางมายาวนานกี่ปีแล้วคะ
ถ้าวางขายเนี่ย3 ปีค่ะยังไม่รวมหลังบ้านที่แบบว่าคิดค้นทดลองอีก2 ปีค่ะ
รวมๆแล้ว5ปี
ใช่ค่ะ
5ปีที่เราอยู่กับดมตะมาเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้างคะ
โอ้โฮหลายอย่างเลยนะเหมือนแบบประสบการณ์ในการทำการตลาดที่แบบว่าสินค้าผลิตไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles>
ช่วงนั้นน่ะยังแก้ปัญหาได้โดยการ Pre-order ใช่ไหมแต่ว่าช่วงเนี้ยที่ถ้าสินขายไม่ทันพฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนน่ะ
ค่ะ อืม
ลูกค้าไม่รอแล้วนะเพราะเดี๋ยวนี้อะไรก็เร็วไปหมด
ค่ะ เออเขาไปหาซื้อที่อื่นแทนแล้วกันอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่ เหมือนแบบเหมือนถ้าไม่ได้ก็ตอนนี้ก็คือไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะอยู่แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ปรับ
อืมอืม
ไปกับ Trend ไปกับลูกค้าเรื่อยๆค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคนทำงานก็คือทำงานกันอย่างจริงจังมากๆคือไม่ใช่แค่พอคิดแล้วทำได้เลยแต่ว่ามันต้องผ่านการศึกษาค้นคว้าลงมือทำด้วยตัวเองลงพื้นที่ด้วยตัวเองถือว่าแบบณตอนนี้จาก3คนตอนนี้มีเพิ่มพนักงานมากขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้เพิ่มค่ะยัง3คนเท่าเดิมแต่ว่าเราก็จะทำงานกันหนักขึ้นแต่อาจจะช่วงขายก็อาจจะจ้างเป็นพนักงานพาร์ตไทม์มาแทนเพิ่มค่ะ
อืม คือณตอนนี้ดอมตะ ขายหรือว่าจำหน่ายกันทางไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้ในช่องทางจะมี Shopee แล้วก็ IG แล้วก็เพจเฟซบุ๊กค่ะดมตะ
ภาษาไทยเลยดมตะเลยตรงตัวเลยอืม
อ่าได้ค่ะ ใช่ค่ะ search ก็เจอเลยทุกช่องทาง
ค่ะก็ใครสนใจก็สามารถไปติดตามได้ทางช่องทางของดมตะได้เลยเนาะให้คุณสุพิศราฝากแล้วกันว่าใครที่สนใจอยากไปติดตามได้ที่ไหนยังไงค่ะ
ได้ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะเป็นพวกกลิ่นชากลิ่นกาแฟสามารถกดสั่งใน Shopee ได้เลยค่ะหรือสั่งมาทางเพจเฟซบุ๊กดมตะได้เลยค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณสุพิศราค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นรายการ Thinking Connect ค่ะอีกหนึ่งธุรกิจที่อยากแนะนำไว้เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะจบมาแล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองแต่ว่ากว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยเส้นทางสอนบทเรียนเยอะแยะมากมายกับธุรกิจยาดมนะก็ใครสนใจสามารถไปติดตามได้นะคะที่เพจของดมตาหรือว่าโซเชียลของทางดมตาได้เลยหรือจะสั่งซื้อทาง Shopee ของเขาก็ได้นะคะวันนี้อริสราปริศวรรณล่ำลาไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
Thinking Connect เฟ้นหาไอเดียใหม่ๆ ให้ธุรกิจคุณ ช่วง SME 4 ภาค โดยอริสราประดิษฐ์สุวรรณ
สนับสนุนโดยบีทาเก้นชาหมักคอมบูชา มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตที่ช่วยย่อยอาหารและบรรเทาอาการกรดไหลย้อน
Thinkingradio ฟังสดและย้อนหลังทุกช่องทาง
ชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม ความเป็นไปในสังคม แนวคิดในการทำงาน กวี วรรณกรรม บทเพลง ธรรมชาติ และทุก moment ในการดำเนินชีวิต เราอยากแบ่งปันให้คุณในมุมมองของประสานมฤคพิทักษ์ในรายการบอกเล่า 965 ช่วง ประสาประสาน ประสานในทุก moment ของความงามบนโลก เล่าตามประสาคนสบายๆ พร้อมฟังเบื้องหลังความเป็นมาของบทเพลงในตำนาน กับช่วง Behind the Song แล้วพบกันรายการบอกเล่า 965 ช่วงประสาประสาน ทุกวันพุธที่ 96.5 FM และทุกช่องทางออนไลน์จาก Thinkingradio
สิ่งที่วางอยู่บนชั้นเหล่านี้ไม่ใช่แค่หนังสือ หรือกระดาษปราศจากชีวิต แต่มันคือชีวิตจิตใจที่มีเรื่องราวของตัวเอง มีสถานที่ที่อยากพาคุณไป เราจึงอยากชวนคุณมาเปิดประสบการณ์ผ่านการอ่านไปด้วยกัน ในรายการคิดระหว่างบรรทัด พาคุณท่องโลกแห่งการอ่าน สร้างแรงบันดาลใจผ่านตัวหนังสือ กับวิไลรัตน์เอมเอี่ยม อริสราประดิษฐ์สุวรรณและเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากการอ่านและฟังได้อย่างง่ายดายโดยพัชรีรักษาวงศ์รายการคิดระหว่างบรรทัดทุกวันอาทิตย์ 10 โมงถึงเที่ยงที่ Thinkingradio และทุกแพลตฟอร์ม
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย